ถามถึงต้าก่อนเลยครับ
ครับ
หนังเรื่องนี้มาจะได้ยังไงครับโปรเจกต์นี้มาได้ยังไงครับ
อ๋อก็โปรเจกต์นี้มันมาจากเดิมทีเป็นคอนเทนต์ก่อนครับ เป็นคอนเทนต์ผมทำ YouTube กับทำเพจ ก็ ส่วนมากก็จะเป็นคอนเทนต์เหมือนหนังอยู่แล้วครับ หนังแค่ซีนหนึ่งสั้นๆอะไรเงี้ยครับ มันก็มาจากคลิปด่านแต่งครับ ก็เลยต่อยอดจากของเดิมที่มี เพราะว่ารู้สึกว่ากระแสดีครับทำเรื่องตำรวจมันน่าจะ mass ใช่ครับ แล้วตัวผมเองก็เป็นตำรวจด้วยครับ แล้วก็ทุ่มเทสุดๆครับลาออกจากข้าราชการมาทำเลยครับ เรื่องนี้
และถ้าไปตั้งชื่อเรื่องว่าตำรวจแต่ง
ตำรวจแต่งก็คือตอนแรกมันก็มาจากคอนเทนต์อีกอะครับ มันมาจากปอดแต่งคอแต่งตับแต่งก่อนนะครับ คำว่าแต่งก็คือเหมือนรถแต่งนะครับ ถ้ารถไม่ได้แต่งก็เหมือนเป็นรถเดิม
ครับผม
ตำรวจที่ยังไม่แต่งก็เป็นตำรวจเดิม แต่อันนี้เป็นตำรวจแต่ง ครับ เป็นตำรวจเอกชนครับ ครับ ได้แนวคิดเรื่องตำรวจเอกชนมาก็เลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีครับ แล้วคำว่าแต่งมันก็ดัดแปลงแก้ไขอะไรเงี้ยความหมายมัน
casting นักแสดงแต่ละคนมายังไงฮะ
มาอยู่ด้วยกันอยู่แล้วครับ
อ่าฮะ
ทำคลิปด้วยกันอยู่แล้วครับ
งั้นรบกวนแนะนำหน่อยครับใครเป็นยังไงอะไรยังไง
ได้เลยครับ ก็ ทางขวานี่เป็นเสือเมฆเกินเลเวลครับ
เสือเมฆเกินเลเวลครับ รับบทผู้พันเมฆครับผม
ครับ แล้วก็ข้างๆก็เป็นนายทุนครับ รับบทเป็นนายทุนเช่นกันครับ
ในเรื่องก็เป็นนายพลเลยเหมือนกัน
ชื่ออะไรครับเฮีย
กินเล่ครับ
ชื่อเล่ ครับ แล้วก็อันนี้ก็ถ่ายกันมานานมากครับกับดรอ๋อมครับ
รับบทเป็นดาบล็อก69ครับผม
ครับ แล้วก็คนนั้นก็เป็นคนเขียนบทครีเอทีฟช่วยด้วยครับ คุณหวายครับ อันนี้ก็ลาออกจากครูมา
อ๋อใช่ครับเป็นครูไป4 เดือนแล้วก็ออกมาทำหนังครับ
เดิมพันสูงครับเรื่องนี้
สอบติดแล้วก็ลาออก
เดิมพันสูงครับผมชื่อหวายนะครับ รับบทเป็นมาดครับทนายมาด
คือทั้งตำรวจทั้งครูลาออกพร้อมกันเลยมาทำหนัง
ใช่ครับ หัวหน้าออกครับออกก่อนครับผมเลยออกตามเลย
แล้วมั่นใจยังไงว่าเขาพาเรารอด
ความเชื่อครับ เชื่อว่ามันจะทำได้
ถามกลับว่าเส้นเรื่องเรื่องนี้เป็นยังไงฮะตำรวจแต่ง
เส้นเรื่องก็มันจะเกิดจากจริงๆหนังเรื่องนี้จะเป็นอีกจักรวาลหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งเปิดจริงมันจะเล่าเลยครับว่าไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยแลนด์ แต่จะเป็นประเทศไทยหลุด ซึ่งในจักรวาลนั้นเนี่ยตำรวจไม่ค่อยทำงานครับ แล้วก็ล่าช้าอย่างเงี้ยครับ ประมาณเนี้ยครับ จึงทำให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบ แล้วก็ไม่มีคนช่วยเหลือ จึง ก็มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่เห็นปัญหา แล้วก็อยากลุกขึ้นมา ช่วยชาวบ้านนะครับ จึงก่อตั้งบริษัทเป็น ตำรวจเอกชนครับ เป็นชื่อว่าบริษัทตำรวจแต่งขึ้นมาครับ แล้วก็เจอกับเรื่องราวมากมายครับผม แล้วก็
เดี๋ยวไปรอชมในหนัง
ดูในหนังดีกว่า
เดี๋ยวจะยาวไปครับ
น่าจะยาวไป
เพราะว่ามันมีอะไรเยอะแยะมากมายที่ผม ที่ผมเซอร์ไพรส์อะครับ อยากจะให้ปกติคอนเทนต์ผมก็ทำให้มันเหนือความคาดหมายไว้อยู่แล้วครับ ซึ่งคราวนี้หนังผมก็อยากให้มันเซอร์ไพรส์คนดูเหมือนกันนะครับ
อันนี้คุณดูอาจจะคาดหวังจากคอนเทนต์ที่เราทำคนดูอาจจะจับทางได้แล้วว่ามันจะเป็นแนวนี้แนวนี้ประมาณนี้พอเป็นหนังมันจะมีความแตกต่างยังไงฮะ
เอาเป็นว่าคนที่คิดว่าจับทางได้แล้วเนี่ยก็หลงไปหนึ่งแล้วครับ คือมันเดาไม่ถูกครับมันไม่ใช่หนังตลก จริงๆ ผมก็ยังเห็นช่องหนังขึ้นเป็นตลกอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆไม่ตลก มันมีดราม่า มันมี thriller มันมีโรแมนติก มันมีทุก เพราะว่ามันก็เหมือนชีวิตคนนะครับ
มัน
ชีวิตคนคนหนึ่งก็
หลากหลายอารมณ์
หลากหลายอารมณ์ หนังเรื่องนี้ก็เช่นกันครับ ผมเลยไม่อยากให้ตัดสินว่ามันเป็นหนังแนวไหนเลย
การันตีว่า
มันเป็นหนังแนวแต่งครับแนวใหม่
แนว
กา
ต้องไปเบิ่งกันเองเลยครับ
รันตีว่าครบทุกรส
ครบทุกรสเลยครับ ไม่มีรสไหนมาฟ้องผมได้ครับ เดี๋ยวไปทำมาอีก
นักแสดงมานักแสดงความรู้สึกยังไงฮะในฐานะนักแสดง
สำหรับผม
ตื่นเต้นใช่ไหม
คนอื่นก่อน
ตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้น
โอ้ ก็ผมรู้สึกว่าเหมือนหัวใจจะหลุดออกมาเลยครับ เพราะว่าจากเป็นเด็กบ้าหนังเฉยๆอยู่ๆเราได้มีหนังเข้าโรงเงี้ยเราได้แสดงเงี้ยมันเหมือนฝันเลยครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่คนให้ความสนใจ ขอบคุณมากๆครับผม
ผมก็รู้สึกว่าทุกคนต้องได้ดูครับ หนังเรื่องนี้มันดี ผมพูดไม่ได้ต้องไปดูเองครับ
แม่
แล้วเรามาคอมเมนต์ก็ได้ติก็ได้ตามเนื้องานเลยครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ดีไม่ดีไม่รู้แต่รู้แค่ว่าน่าจะมีประโยชน์พอสมควรนะครับ เพราะว่าผมก็กล้าที่จะ สะท้อนความเป็นจริงนะครับ ก็เลยอยากจะให้เข้าไปชมจริง ๆ ครับ
งั้นเราสอดแทรกอะไรเข้าไปอยู่แฝงไว้ในหนังเยอะพอสมควรดีถ้าอย่างนั้นได้การันตีว่ามีประโยชน์
โอ้หลายที่มากมายก่ายกองเลย อันนี้บอกไม่ได้จริงๆครับ
อ่า
อันนี้นักแสดงอีกคนนึงครับเนี่ย
ได้
พูดหน่อย เอางี้พูดสั้นๆนะครับ ผมมั่นใจในตัวโจว่าโจทำหนังเรื่องนี้ เพื่อเดิมพันกับยุคสมัยใหม่ของหนังไทยให้ได้ให้ดูครับผม
จริงๆก็โปรเจกต์นี้มันก็งบไม่เยอะครับที่คุยกันไว้จากแค่4 ล้าน
หายไปเท่าไหร่คะ
ตอนนี้มาเป็นเท่าไหร่ครับเฮีย
73
13นะครับก็ตอนแรก12ครับ จัดงานวันนี้ไปอีกเป็น13แล้วครับ เนี่ยครับเพราะว่าแกเห็นถึงความตั้งใจและเชื่อว่าหนังมันไปได้และมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับวงการหนังจริงๆอะครับ ผมมาผมไม่ได้ทำหนังตามที่มันเคยเกิดขึ้น
ตามกระแส
ใช่ครับ ผมอยากจะทำหนังให้มันเกิดแนวใหม่ ๆ ให้คนได้ดูหนังอีสานที่ ไม่เคยได้ดูแบบนี้มาก่อนนะครับ ผมอยากให้ แล้วแต่ครับแต่จริงๆอยากให้ไม่อยากให้พลาดเลยครับ
มันเป็นช่องใหม่ของหนังอีสานเลยเหรอฮะเรื่องนี้
ขนาดนั้นใช่ครับ ผมกล้าเลยครับ กล้าที่จะพูดเลยครับ ว่าคนที่มองว่ามันเป็นหนังตลกอย่างเงี้ยก็มองผิดแล้วครับพวกคุณยังมองงานผมไม่เฉียบต้องมาดูครับ แล้วค่อยมาวิจารณ์ครับ
อ่า
ใช่ครับ
จริงๆแล้วตอนในฐานะคุณเขียนบทนะฮะ
ครับผม
ตอนทำบทเนี่ยพอมาถ่ายทำจริงมันไปตามบทจริงๆไหมฮะหรือว่าโอ๊ยแก้กันหน้างานตลอดเวลานั่นนู่นนี่
ต้องให้เครดิตคุณโจเพราะว่าคุณโจเขาเขียนหลักครับผมแค่เป็นครีเอทีฟเขียนช่วยอย่างเงี้ย
ครับเอาง่ายๆว่าจริงๆงบมันบานมาเพราะผมทิ้ง <laughs> คือบทดับแรกก็ทิ้งไปครับ ไปถ่ายมาใหม่ผมตัดเองได้ผมก็มาตัดดู
อ่า
อุ้ยไม่สนุก ไม่สนุกอ่ะไม่เป็นไรก็ทิ้งไม่เสียดายครับผมรู้สึกว่าต้องการหนังที่ดีที่สุดที่ผมจะทำให้ได้อยากให้ทุกคนมีความสุขกับหนังมันอย่างเต็มที่จริงๆนะครับก็เลย
ไม่เสียดายเลยไม่มองหน้าผมหน่อย
เอาเฮียเสียดายไหม
ไม่เสียดายพอหนังมาโคตรคุ้ม
ครับ
งั้นแสดงว่าเฮียได้ดูแล้ว
คร่าวๆ
กล้าการันตีไหมกล้าการันตีไหมครับว่าหนังมันดีจริง
ขอให้ผมดูหมด ถ้าไม่กล้าการันตีไม่กล้าจัดงานวันนี้เกือบล้านบาท
โอเคให้ฝากหนังเรื่องนี้กันเลยครับมาชมกันที่โรงภาพยนตร์เมื่อไหร่ยังไงฮะ
ไม่เฮียก่อนเลยเฮียก่อนเลย ไม่เฮียก่อนเลยครับก็ ผมอยาก จะให้มาดูนะครับเพราะเนื้อหามันก็เล่าเรื่องที่น่าสนใจอยู่แล้วด้วยครับเรื่องตำรวจเอกชน โรงพยาบาลยังมีเอกชน โรงเรียนก็ยังมีเอกชนแล้วถ้าเกิดว่ามีโรงพักเอกชนขึ้นมาครับ
ไม่ใช่มันนั่น มันร้อน
แค่นี้ครับลองคิดดูมันจะเกิดอะไรขึ้นและหนังเรื่องนี้มันก็ตั้งคำถามกับหลายๆอย่างนะครับ อยากจะให้ทุกคนมาดูจริงๆครับ
มันร้อนมากกว่า
มันมาจากหนังของคนตัวเล็กๆผมไม่ได้จบหนังมาแล้วไม่ได้มีทีมงานคนไหนจบตรงมาเลยมันอุตสาหกรรมมันเปลี่ยนไปจริงๆครับคือผมสามารถที่จะพาทีมงาน30กว่าชีวิตซื้อของเข้าไปถ่ายเองที่บ้านนอกจนมันเสร็จจนมีวันนี้ได้ครับจน พวกผม เหนื่อยกันจริงๆครับแล้วแบบ โอเคครับเดี๋ยวร้องไห้ครับ
โอเคขอบคุณครั
โอเคครับฝาก
บ